สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ต้อนรับสำหรับท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาชมครั้งแรกนะครับ ก็ช่องส.เกษตรวันหยุดเป็น เรื่องราวที่เกี่ยวกับ การทำเกษตรแบบครบวงจรนะครับ การวิเคราะห์ปัจจัยการผลิต แล้วก็ สิ่งที่เกี่ยวข้องกับ การเกษตรทั้งหมดนะครับ พืชทุกชนิดนะครับ แล้วก็ ในส่วนครอบคลุมถึงการพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรนะครับ เพราะฉะนั้นก็ช่วงนี้ส.เกษตรวันหยุดก็จะครอบคลุมในส่วนปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการผลิต การเกษตรทั้งหมดนะครับ ก็ ฝากทุกท่านติดตามรับชมนะครับ วันนี้จะมาเปิด part ใหม่นะครับ ก็คือเป็นเรื่องราวที่ น่าสนใจแล้วก็เรียกว่าเป็นอาจจะเป็นปัญหาโลกแตกของประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรมนะครับ แล้วก็อาชีพหลักส่วนใหญ่ตั้งแต่ดั้งเดิมมาก็คือเป็น เกษตรกรนะครับ แล้วก็ไทยเป็นแหล่งครัวโลก เป็นแหล่งผลิตอาหารชั้นยอดของโลกที่ส่งออก ไปยังต่างประเทศนะครับ หลายๆพืชหลายๆชนิดที่เป็นเกษตรเนี่ยเราส่งออกมากที่สุดนะครับ แต่คำถามก็คือ ทำไมในส่วนของเกษตรกรยังยากจนหรือว่ายังไม่ รวยนะครับ หรือไม่มีเงินเท่ากับในส่วนของอาชีพอื่น ไม่เหมือนกับต่างประเทศนะครับ พี่น้องที่อยู่แถวภาคอีสานหลายๆคนเนี่ยทุกภาคครับอาจจะไม่ใช่เฉพาะภาคอีสานครับ หลายๆคนนะไม่ว่าจะเป็น เข้าโดยถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายที่เรียกว่าผีน้อยคือไปทำงานต่างประเทศนะครับ ไปทำงานเกาหลีไปทำงานญี่ปุ่นนะครับ พี่น้องเหล่านี้ไปทำงานอะไรนะครับ ไปทำงานอยู่ในไร่เกษตรนะครับ ไปทำงานเกษตร ซึ่งก็จะเห็นว่าเกษตรกรในต่างประเทศเขาร่ำรวยนะครับ เขาสามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัว แล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งในอาชีพที่มีความร่ำรวยที่สุดในต่างประเทศนะครับ โดยเฉพาะแถบประเทศยุโรป หรือประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยอาชีพเกษตรกรเนี่ยเป็นอาชีพที่ค่อนข้างจะร่ำรวยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาเปิดโลกนะครับ ในส่วนของ อีก part หนึ่งของส.เกษตรวันหยุดนะครับ ก็คือ พาไปดูว่า ทำยังไงนะครับ เกษตรกรจะรวยนะครับ ก็เป็นข้อมูลแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่านนะครับ แล้วก็ย้ำว่าข้อมูลที่ได้ก็จะมาจากหลาย ๆ แหล่งนะครับ ก็จะ มาทยอยในส่วนของแลกเปลี่ยนกับทุกท่านนะครับ ซึ่งถือว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยที่ดู YouTube ส.เกษตรวันหยุดเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ พี่น้องเกษตรกรนะครับ สินค้าเกษตรไทยส่งออกติดอันดับโลกนะครับแต่ทำไมเกษตรกรไทยถึงไม่รวยสักทีนะครับตรงนี้น่าคิดนะครับตั้งคำถามไว้นะครับ คนที่รวยก็คือนายทุนคนที่ส่งออกหรือว่าพ่อค้าคนกลางนะครับเกษตรกรยังค่อนข้างจะยากจนนะครับ หรือดูข่าวนี้ครับอีจันนะครับไม่เหลืออะไรเลยนะครับน้ำมันกลืนไปหมดแม้แต่สุขของผมนะครับก็ วันดีคืนดีก็ไม่เหลืออะไรเลยนะครับทำมาทั้งปีนะครับในส่วนของเกษตรกร เดี๋ยววันนี้จะขออนุญาตเปิด part นี้ด้วยการใช้ข้อมูลจากหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจนะครับอาจจะประมาณ 2-3 ปีที่แล้วนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่ใช้ได้นะครับ คือผมจะพยายามเอามาแลกเปลี่ยนหลายๆแหล่งข้อมูลในทุกครั้งนะครับตัวนี้เป็น EP แรกนะครับในส่วนของ part ทำไมเกษตรกรไม่รวยนะครับหรือทำยังไงเกษตรกรจะรวยนะครับ ก็เป็นข้อมูลนะครับ หนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจเมื่อวันที่ 28 มกราคม 62 เขาบอกไว้ว่าทำไมเกษตรกรไทยจึงจนและแก้ไขได้ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นก็คือ part แรกเนี่ยเขาจะวิเคราะห์ในส่วนของว่าทำไมจนนะครับทั้งๆที่จริงๆแล้วเกษตรกรไทยเนี่ย มีความสำคัญในระบบเศรษฐกิจสังคมไทยนะครับ มูลค่าการส่งออก ปี 65 เนี่ย มูลค่าการส่งออกสินค้าเกษตรพืชผลทางการเกษตรเนี่ยมากกว่า 3.3 แสนล้านบาทนะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นมูลค่าที่มหาศาลนะครับ แต่ทำไมเกษตรกรไทยซึ่งถือว่าเป็นคนทำเกษตรแท้จึงยัง จนอยู่หรือว่า ยังลืมตาอ้าปากไม่ขึ้นสักทีนะครับก็คือหันมาทางไหนก็เหมือนกับ ปลูกกินไปวันๆแล้วก็หาเช้ากินค่ำนะครับเดี๋ยวมาวิเคราะห์ก่อนนะครับแล้วก็จะดูว่า วิธีแก้ไขยังไงนะครับตัวนี้ข้อมูลได้จากหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจนะครับใน part แรกนะครับแล้วก็มีส่วนที่ผมเสริมเติมเข้าไปบางส่วนนะครับ ประเด็นแรกชัดเจนเลยครับต้นทุนสูง ขายได้ราคาต่ำนะครับ เนี่ยทุกวันนี้ผมวิเคราะห์ราคาสินค้าเกษตรให้ฟังนะครับ ทุกพืชทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นข้าวเป็นมันสำปะหลังเป็นอ้อยเป็นยางพาราเป็นปาล์มน้ำมัน หรือแม้กระทั่งข้าวโพดนะครับก็มีการวิเคราะห์นะครับ หลักๆก็คือต้นทุนนะครับ ต้นทุนเกษตรกรที่ปลูกเนี่ย ต้นทุนสูงแต่ขายได้ราคาต่ำก็เป็นนกลไกหลักโดยทั่วไปของการค้าขายนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ต้นทุนสูงแต่เราขายได้ ในราคาต่ำเราก็ขาดทุนตั้งแต่แรกแล้วนะครับ หลักๆปัญหาของเกษตรกรก็คือไม่สามารถที่จะกำหนดราคาได้เองตัวนี้ต้องยอมรับนะครับก็คือวิเคราะห์โดยใช้ข้อมูลส่วนตัวและข้อมูลทั้งหมด คือคนที่กำหนดราคาก็คือพ่อค้าคนกลางหรือว่าในส่วนของปลายทางแล้วก็คือโรงสีหรือว่าโรงงานขนาดใหญ่ที่รับซื้อสินค้าเกษตรนะเป็นคนกำหนดราคานะอย่างมันสำปะหลังในโรงแป้งเป็นคนกำหนดราคาขั้นต้นมาแล้วก็ ลานมันก็มากำหนดราคาอีกทีนะก็เหมือนกันทุกชนิดนะเพราะฉะนั้น ถ้า ไม่สามารถกำหนดราคาได้ก็ ขายได้ขาดทุนอย่างนี้ครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะควบคุมราคาตามต้นทุนได้ปกติอุตสาหกรรมทั่วไปเนี่ยเวลาเราปลูกเนี่ยเวลาเราผลิตเนี่ยเราจะรู้ต้นทุนแล้วเราจะรู้ ราคาขายที่เราจะกำหนดเพื่อให้ได้กำไรแต่สินค้าเกษตรกรไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับเราไม่สามารถที่จะกำหนดราคาได้นะครับเพราะฉะนั้นทำให้ เกษตรกรในประเทศไทยนะครับรายได้ค่อนข้างจะต่ำนะทีนี้วิธีทางการแก้ปัญหาก็คือใช้วิธีมดล้มช้างนะครับ คือจริงๆแล้วพ่อค้าคนกลางหรือว่านายทุนหรือว่าโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เนี่ยจริงๆแล้วเขาเนี่ย ต้องการสินค้าที่เราปลูกอยู่แล้ว เมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถที่จะมีอำนาจในการต่อรองได้ก็คือรวมตัวกันรวมกลุ่มกันเป็นสหกรณ์เป็นเครือข่ายหรือแม้กระทั่งหลายๆคน walk in เข้ามาคุยกับผมเนี่ยถ้าพื้นที่ไหนมีการรวมตัวกันได้นะครับ ก็จะกลายเป็นในส่วนของ พลังมหาศาลที่สามารถที่จะต่อรองในเรื่องราคาได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือ ในส่วนของตัวนี้วิธีแก้รัฐบาลพยายามเข้ามาแก้หลายๆรอบหลายๆรัฐบาลนะแต่ว่าเจอต่อซึ่งก็รู้นะครับว่าในสังคมในประเทศไทยเนี่ยพอแก้ไปจุดหนึ่งก็จะเจอว่า ไปชนกับตอหลักนะครับก็อาจจะไปเจอนายทุนซึ่งนายทุนอยู่ไหนนะครับนายทุนก็ไปนั่งอยู่ที่รัฐบาลนะครับทำให้ปัญหาวนไปวนมานะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีการส่งเสริมให้รวมกลุ่มกันอย่างชัดเจนอย่างเช่นถ้าข้าวเนี่ยก็มีรวมกลุ่มกันแล้วก็มียุ้งฉางเก็บเป็นของตัวเอง มีอำนาจต่อรองสามารถขายได้ในราคาที่สูงคือถ้าต่ำก็ไม่ขายก็เก็บไว้นะครับเพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็จะทำให้ขายได้ราคาดีนะครับมันคือปัญหาตัวแรกแล้วก็ต้องแก้ไขนะครับ รวมเป็นพื้นที่นะครับก็คือตัวนี้ถ้าแก้ไขภาพรวมรัฐบาลพยายามจะแก้ไขภาพรวมทั้งประเทศก็จะเจอปัญหาเยอะ เพราะว่าแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันแต่ถ้าแก้เป็นจุด โดยรวมกันเป็นกลุ่มระดับอำเภอหรือระดับตำบล แล้วก็มีการเจรจาในราคาที่ไปได้ในแต่ละปีตัวนี้น่าจะช่วยในส่วนของการ กำหนด ราคาได้นะครับแน่นอนนะครับเราก็กำหนดจากต้นทุนอย่างข้าวเนี่ยไร่หนึ่ง 3-4 พันบาท ต้นทุนนะครับเพราะฉะนั้นก็ควรจะขายได้ 6-7 พันบาท มันสำปะหลังเนี่ยไร่หนึ่ง 5-6 พัน ควรจะขายได้ 8-9 พัน หรือ 10,000 เงี้ยนี่คือการคิดง่ายๆนะครับถ้ารวมกลุ่มกันก็สามารถที่จะทำได้ตรงนั้นนะครับ ก็เป็นการต่อรองนะครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ กรุงเทพธุรกิจเขาลิสต์มาประเด็นที่2นะครับก็คือในเรื่องของเกษตรกรจำนวนมากต้องยอมรับว่า พ่อแม่พี่น้องที่ปลูกพืชเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าของเครื่องจักรเองนะครับ เครื่องจักรการเกษตรเนี่ย คือเราอาศัยเช่าหรือว่าอาศัย จ้างจากคนที่มีเครื่องจักรโดยเฉพาะเครื่องจักรใหญ่ๆเพราะฉะนั้นจะมีอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่อยู่แถวตามเกษตรกรก็คือในส่วนของคนที่รับจ้างซึ่ง ถ้าทุกท่านจะทราบนะว่ากลุ่มนี้ถ้ามีเยอะๆก็จะกลายเป็นคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ค่อนข้างจะมีรายได้ดีนะครับถือว่าเป็นกอบเป็นกำนะครับก็คือเป็นคนที่มีทุนแล้วก็ซื้อเครื่องจักรแล้วก็ไปรับจ้างการผลิตนะครับ เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาตรงนี้ก็คือ ถ้ามีการรวมกลุ่มกันแล้วก็ มีการแชร์ทุนโดยรัฐบาลเข้ามาสนับสนุนตรงนี้เนี่ย ในเรื่องของเครื่องจักร อาจจะในรูปแบบของสหกรณ์หรือรูปแบบดอกเบี้ยเงินกู้ต่ำแล้วก็เอาไปใช้กันในรูปแบบของสหกรณ์ก็จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ก็จะสามารถที่จะลดต้นทุน การผลิตนะครับ ก็คือไม่ใช่เป็นการหว่านเงินให้ไปใช้เลยก็คือลงทุนเรื่องเครื่องจักรแต่ต้องมีระบบการดูแลรักษาที่ดีแล้วก็มีการเอาไปใช้งานอาจจะเช่าในราคาที่ถูก ตรงนี้ก็จะไปสอดคล้องกับ ลดต้นทุนตรงนี้นะครับต้นทุนสูงนะเพราะฉะนั้นต้นทุนเครื่องจักรเนี่ย ก็สูงอาจจะเกือบครึ่งหนึ่งนะครับในส่วนของราคาต้นทุนที่เกษตรกรใช้นะครับ นี่คือ อีกตัวหนึ่งก็คือในเรื่องการปฏิรูปที่ดินตัวนี้เปรียบเทียบกับต่างประเทศได้ชัดเจนนะครับ ต่างประเทศเนี่ยเขามีระบบชลประทานมีระบบ smart farmer มีระบบที่เอื้ออำนวยต่อการทำการเกษตรนะครับ แต่ประเทศไทยเราเนี่ย ในส่วนของการปฏิรูปที่ดินเนี่ยยังไม่ได้มีทำอย่างจริงจังเกิดอะไรขึ้นนะครับทำไปทำมาเจอตอเหมือนกันนะครับ ก็คืออย่าลืมนะครับว่าในส่วนของรัฐ ถูกออกแบบมาให้บริหารงานโดยคนที่ประชาชนเลือกเข้าไปเพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกผู้แทนเข้าไปเนี่ยก็จะมีกลุ่มที่เป็นลักษณะนายทุนถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับ พอเข้าไปแล้วก็ สุดท้ายเนี่ย พอจะมีการปฏิรูปอะไรที่ชัดเจนเนี่ยก็ดันไปเข้าสู่กระบวนการไปชนต่อที่เราเรียกว่าเจอต่อเนี่ยแหละก็เลยทำให้กระบวนการปฏิรูปเนี่ยไม่ได้เป็นไปอย่างเป็นจริงเป็นจังนะครับเป็นการปฏิรูปตามเนื้อ งานไปเรื่อยๆนะครับ ก็คืออย่างเช่นสปก.เนี่ยสำนักงานปฏิรูปที่ดินการเกษตรเนี่ยก็มีหลายๆที่ที่กำลังทำนะแม้กระทั่งที่มาดูงานที่สอลานมันเนี่ยก็ทำดีนะก็คือมีการรวมกลุ่มกันคือทฤษฎีออกมาได้ดีนะก็คือมีการรวมกลุ่มกันแล้วก็ดูแลตั้งแต่กระบวนการจนกระทั่งสุดท้ายแต่พอ กระบวนการทำเข้าจริงๆเนี่ยเนื่องจากว่าระบบรัฐของไทยเนี่ยค่อนข้างจะ คือเป็นภาพรวมที่ใหญ่แล้วก็มีกลไกอะไรที่สลับซับซ้อนนะครับคนที่เข้าไปควบคุมระบบกลไกก็อาจจะเป็นคนที่มีส่วนได้เสียตอนนี้ก็เลยทำให้เกิดปัญหานะครับนี่คือภาพรวมนะครับถ้าจะแก้ไขก็คือจะต้องมีการรวมกลุ่มกันอย่างจริงจังแล้วก็มีการสร้างอำนาจต่อรองทำให้เกษตรกรเป็นกลุ่มของกลุ่มคนที่ สามารถมีอำนาจต่อรองนายทุนต้นทุนสูงแล้วก็ ที่ผ่านมามีทั้งรัฐบาลพยายามเข้ามาในเรื่องของประกันราคา มีทั้งในเรื่องของ จำนำ ประกันกับจำนำนะครับ ซึ่งก็เหมือนกับแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วปัญหาหลักเกิดจากการที่จะต้องมีการ ทำให้เกษตรกรเนี่ยสามารถขายได้ในราคาดีแล้วก็ลดต้นทุนในการผลิตซึ่งต่างประเทศหลักๆของเขาก็คือจะกลายเป็น smart farmer ระบบชลประทาน คือไม่ต้องปลูกในพื้นที่มากนะแต่ว่า ได้ผลผลิตดีนะครับในรูปแบบของ smart farmer หรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งตรงนั้นก็ต้องเกิดจากการสนับสนุนอย่างจริงจังของรัฐบาลนะครับที่เข้ามาสนับสนุนลงทุนเรื่องโครงสร้างพวกนี้นะครับก็เป็นข้อมูลรอบแรกนะครับแลกเปลี่ยนรู้กับทุกท่านนะครับทุกท่านสามารถคอมเมนต์หรือว่าเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้ขอบคุณข้อมูลจากกรุงเทพธุรกิจนะครับที่เอามาวิเคราะห์แล้วก็นำเสนอใน EP แรกนะครับใน part แรกนี้ทำยังไงเกษตรกรจะรวยนะครับก็ถ้ามีท่านผู้ชมติดตามเยอะก็จะพยายามที่จะทำออกมาเรื่อยๆนะครับก็เหมือนกับเวลาเราไปอ่านหนังสือต่างๆที่จะมีทฤษฎีมีปรัชญามีอะไรแต่ข้อมูลตรงนี้ก็คือจะเอามาจากสื่อสารมวลชนหรือว่าไปเห็นที่ไหนมาดีๆก็จะแชร์มารวมทั้งก็จะ ใส่ความคิดเห็นบางส่วนของส.เกษตรวันหยุดเข้าไปด้วยเนื่องจากว่าส.เกษตรวันหยุดก็อยู่ในระบบเกษตรกรมาค่อนข้างจะยาวนานเหมือนกันก็จะรู้ระบบในส่วนตรงนี้พอสมควรขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังครับขอบคุณครับ